ในกรณีที่บางกิจกรรมสมัครเข้ามาไม่ครบทั้ง สิบห้า สพมนะครับ จะมีบางกิจกรรม นะครับ ถ้ากิจกรรมไหนที่ครบก็จะมีรายชื่อครบนะครับ ถ้ากิจกรรมไหนที่ไม่ครบนะครับ เราจะมีช่องว่างให้เติมต่อท้ายได้ นะครับ อันนี้คือใบลงคะแนนซึ่ง เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ กรรมการก็ต้อง ทำการลายเซ็นกำกับด้วยนะครับ พร้อม เบอร์โทรศัพท์ของประธานกรรมการนะครับ อันนี้ไว้ติดต่อในกรณีที่มีปัญหา นะครับ อันนี้อันนี้ ฝากเลขาทุกทุกกลุ่มสาระนะครับ ว่าประธานควรจะให้เบอร์มือ เบอร์มือถือไว้นะครับ เพื่อติดต่อในกรณีที่มีปัญหา นะครับ ในกิจกรรมที่แข่งขันนั้นๆ อันนี้คือใบทศหนึ่งนะครับ ที่เราจะแนบให้ในชุดเอกสาร ซึ่งเป็นใบรายงานตัวของนักเรียน นะครับ กิจกรรมที่แข่งคนเดียวนี้จะไม่มีปัญหานะครับ แต่กิจกรรมที่เป็นคณะหรือเป็นทีม เช่น ขับขานประสานเสียงที่เป็นของศิลปะจะมี สี่สิบ คนต่อทีมนะครับ ซึ่ง มันจะแม็กเป็นชุดใหญ่นะครับ อันนี้ก็เพื่อความสะดวกของกรรมการก็ไปพิจารณาจัดการเอาเองนะครับ แต่ขอให้มันจะมีรายชื่อครบทุกคนเลยนะครับ ยกเว้นที่ไม่ลงทะเบียนแค่นั้นเองนะครับ แล้วในกรณีที่ ชื่อ หรือสังกัดหรือโรงเรียนมีมีจุดผิดนะครับ ให้ขีดค่า ส่วนที่ผิดแล้วก็แก้ในในใบรายชื่อได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาแก้ไขในตัวก่อนที่จะ ทำการปริ้นเกียรติบัตรให้นะครับ ให้เจ้าตัวเนี่ยเขียนขีดที่ผิดแล้วก็เขียนแก้ใหม่ในในใบทศหนึ่งนี้ได้เลยนะครับ ต้องขอ
ไปลงคะแนนไปลงคะแนน
มีอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับ ช่วงนี้มีอะไรเพิ่มเติมตรงส่วน ส่วนใบลงทะเบียนนักเรียนไหมครับ ไม่ไม่มีนะครับ ถัดมาจะเป็น นะครับใบสรุปคะแนนนะครับ ซึ่งเรียกว่าทศสองนะครับทศสองนี้จะเป็นใบที่ รับคะแนนสุดท้ายสุทธินะครับ จากกรรมการนะครับ กรรมการจะตัดสินว่าเป็นเกณฑ์อะไรต่างๆ เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สุดท้ายจะต้องรวมมาเป็นร้อยคะแนนว่า แต่ละทีมเนี่ยได้กี่คะแนนนะครับ แต่ละทีมได้กี่คะแนน ซึ่งจะมี อันนี้จะสิบห้าทีม แล้วแต่กิจกรรมว่าบางกิจกรรมลงทะเบียนมาไม่ครบ ก็จะเป็นตามจำนวนนะครับ ก็ให้ให้เขียนเพิ่มเติมได้ข้างต่อท้ายนะครับ ซึ่งในการกรอกคะแนนตรงนี้ย้ำเลยนะครับ ว่ากรรมการ ควรจะให้ลำดับหนึ่ง สอง สาม ก็คะแนนอย่าเท่ากัน นะครับ แล้วก็สามกับสี่ก็อย่าเท่ากันด้วย เพราะว่าเราจะคัดเอาแค่สามทีมนะครับ ถ้าสาม สี่เท่ากันจะมีปัญหา นะครับจะมีปัญหาอันนี้ย้ำย้ำให้กรรมการ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของเลขาที่ประสานงานของกลุ่มสาระนะครับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ เน้นไปถึงสี่ด้วยห้ามเท่ากันนะครับอาจจะมีทศนิยมแตกต่างกันก็แล้วแต่นะครับแต่ห้ามเท่ากันนะครับเขาจะมีปัญหากับตัวระบบ ที่จะมาตัดว่าใครได้หนึ่ง สอง สามเพื่อจะเป็นตัวแทน ทีหนึ่งนะครับ คะแนนตรงนี้กรรมการจะเป็นคนกรอกเช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วก็ลงชื่อ แล้วก็ลงประธานแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ กิจกรรม มีกิจกรรมไหนที่มีกรรมการเกินเจ็ดไหมครับขออนุญาตถาม เพราะผมไล่เช็ค มีวิทย์มีหนึ่งกิจกรรมดังนั้นรบกวนเขียนเพิ่มครับ
อัจฉริยภาพใช่ไหมครับ อัจฉริยภาพใช่ไหม เอาไซโชว์
เพราะแบบฟอร์มตอนนี้เราเราสุดแม็กซ์สุดคือเจ็ดนะครับ
ไม่กรรมการตัดสินหรือดำเนินการครับ อันนี้เฉพาะตัดสินนะ คือหลายไซโชว์
เท่าไหร่ครับ ตัดสินมันไม่มันไม่เกินเท่าไหร่
แปด
มันมีโควต้าอยู่ไม่ไม่เกินสิบไม่เกินห้า ห้าหรือสิบอะ นะ
คือคือส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นห้าแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นเจ็ดก็มี
คือคนที่จะลงลงลงรายชื่อลายมือชื่อได้ตรงนี้ต้องเป็นกรรมการตัดสิน ตามโควต้าที่เกณฑ์กติกาเขากำหนดมาสมมติว่าเกณฑ์เขาบอกสิบคนใช่ไหม คนที่สิบเอ็ดไม่ใช่ ในคำสั่งถ้าห้าคนคนที่หกไม่ใช่
เอ่อ
คนที่จะลงได้คือต้องเป็นกรรมการตัดสิน ตามเกณฑ์ที่เขาตั้งมาว่าสาระนี้กิจกรรมนี้กี่คนอะไรอย่างนี้ ต้องดูตรงนั้นไม่ใช่ว่าเอา มาเพิ่มแล้วพวกนั้นเป็นกรรมการ เป็นกรรมการอยู่แต่ว่าตัดสินไม่ได้ ดูแลช่วยได้อยู่ นะครับ แต่แต่มาลงการตัดสินไม่ได้ ถ้ามันมีการอุทธรณ์ฎีกาขึ้นมามันก็เป็นเรื่องโมฆะ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในช่องคะแนนเต็มร้อยเป็นคะแนนเฉลี่ยจากคณะกรรมการนะครับ เป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับ ซึ่งมักจะเป็นทศนิยมแหละถึงจะบอกได้ว่าเป็นเฉลี่ยไม่ไม่ค่อยจะเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ นอกจากเผื่อฟลุกจริงๆนะครับ
นี่ก็เป็นเอกสารทศสองนะครับใบสรุปคะแนนนะครับ ส่วนกรรมการที่จะเป็นใบใบลงคะแนนของกรรมการแต่ละคนนะครับก็ต้องเก็บใส่ซองด้วยนะครับสุดท้ายตรงนั้นนะครับคือคือต้องมีหลักฐานว่าคะแนนนี้มาจากมาจากไหนด้วยนะครับ ต้องต้องสุดท้ายกรรมการนั้นก็ต้องเก็บเข้าเข้าซองนี้นะครับเข้าซองเพื่อเพื่อนำมาเก็บกับส่วนกลางอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามที่ ท่าน surachate เดี๋ยวนี้คำสั่งสวทมัน มันออกมาอย่าง เห็นไหม
มันอยู่ในเว็บเขตหนึ่งก็เป็นคำสั่งที่ไปจากเขตเราเนี่ยครับ
คำสั่งคำสั่งใหญ่อะ
คำสั่งใหญ่ เพียงแต่เขียนว่า เป็นเป็น เป็นคำสั่งที่ไม่มีลายเซ็น
ยังยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีลายเซ็นมีแต่รายชื่อเหมือนเรานั่นแหละ
เอา แล้วจะตัดสินได้ไงว่าคนไหนเป็นกรรมการแข่งขันจริงๆมันไม่มีลายเซ็น
ก็ตาม ก็ตามที่เรา
ว่าไป
ตามที่เราส่งไป
เหรอ
เขาคงจะหา ใบป่าหน้ามา
อันนี้คือส่วนแนบท้าย
ครับผม
แนบท้ายคำสั่ง
ครับ ตามเดิมตามที่เราส่งไป
ตามที่เราส่งไปทุกประการ
ครับ
ครับ
ไม่มีนอกนั้นไม่มีนอกเหนือจากนั้น
ต่อไปนะครับ หนึ่งกับสองแล้วนะครับต่อไปทศสามจะเป็น ส่วน ลงเวลาของคณะกรรมการ อ่าซึ่งตรงนี้ขอขอเรียนไว้ก่อน <laughs> ยังไม่เรียบร้อยนะเพราะว่ารายชื่อกรรมการ ผมก็ เพิ่งได้มาไม่แล้วก็ลงระบบยังไม่เสร็จนะครับจะมีปัญหาตรงนี้คือคือทศสามที่เรายังไม่เรียบร้อยแต่โดยโดย โดยหลักการก็จะเหมือนกันก็คือให้ กรรมการนะครับที่ที่มีรายชื่อ ตัดสินนะครับอันนี้เป็นกรรมการตัดสินนะครับ
อันนี้ทศทเท่าไหร่ทสามนี่เราลงเหมือนกับนักเรียนมีรายชื่อนักเรียนเหมือนกันใช่ไหมกรรมการ
มีมี
โดยไปเอามาจากคำสั่งใช่ไหม
ครับเราเราโอน
ตัวนี้ยืนยันได้ใช่ไหม
เราโอนมาจากที่เราส่งไป
อ่า
ครับ
ยืนยันว่าที่มีรายชื่อนี้เป็นผู้ที่ตัดสินใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมครับนี่
ครับผม
สามารถลงลายมือชื่อ
ครับ
ตัดสินได้
ตามนี้
ตามนี้
ครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนจะต้องมีหนังสือเปลี่ยนมา
หรือมีเอกสารยืนยัน
เขา
เอกสารยืนยันว่าเปลี่ยน
ไม่รู้เขาให้เกียรติไหมเพราะว่าสุดท้ายว่าอะไร
อ้าวเกิดมันเขาเปลี่ยนมีอยู่นะครับ
มันไปมันไปถึงระบบการเงินหรือเปล่า
เพราะว่าใช่ครับมีเปลี่ยน เพราะว่าตามที่ที่คุยกับคุยกับ เจ้าหน้าที่นะครับก็คือเราส่งไปแล้วนะครับส่งไปทางเขตหนึ่ง
ส่งไปสุดท้าย
แล้วก็มีบาง กิจกรรม ที่จะมีเปลี่ยน
มี
โดยเขาเขาโดยตรงไปทางนู้น
เออทางนั้นทางนั้น
เออ
ครับซึ่งซึ่งตรงนั้นผมไม่สามารถหาข้อมูลได้แต่สุดท้ายน่าจะมีปัญหาอย่างที่ท่านผอว่าก็คือมีเปลี่ยน
มีเปลี่ยนแล้วเราจะทำยังไงให้ตัดสินไหมทำนองเนี้ยใครเป็นผู้มีอำนาจ
นะครับ ก็
คือที่สาระถ้ามีการเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องมียืนยันว่าทางกลุ่มสาระเนี่ยได้เสนอเปลี่ยนมาที่เขตไหม ถ้าเสนอมาแล้วมันก็มีหนังสือเสนอเปลี่ยน ตัวนั้นมันก็น่าจะยืนยันได้เป็นหลักฐานทางราชการได้ถูกไหมฮะไม่ใช่มาเจอกันแล้วก็เปลี่ยนกัน ก็คงไม่ถูกต้อง ถูกไหมฮะ แน่นอนนะเนี่ยอย่างน้อยก็ดูเอกสารที่ทางกลุ่มสาระประธานกลุ่มสาระเซ็นหรือเลขาเขาเซ็นเพื่อขอเปลี่ยนตัวมาที่เขตอ่ะเขตอย่างมัธยมมันก็ต้องขอมาที่มัธยมเราใช่ไหมฮะแล้วมัธยมก็จะลิงก์ไปที่ ส่วนกลางเขาก็ว่ากันไป เราเอาตัวนั้นได้อยู่เพราะว่าจากการที่ประชุมที่ที่ราชภัฏน่ะ ประชุมคณะกรรมการตัดสินที่ราชภัฏเนี่ย บางคนไม่มา แล้วก็ ไม่มาเลย เราคณะกรรมการที่มาวันนั้นบางกลุ่มคณะก็ตกลงกันว่าเขาไม่มาเลยก็เสนอ
คนอื่น
คนอื่นทันทีเราไม่รอ
นั่นแหละเราจะ
เพราะว่ามันไม่ครบอะฮะ
เราจะสรุปว่ายังไงให้ใครมีอำนาจในการเปลี่ยน
เปลี่ยนนี่คือเราต้องเสนอฮะเสนอ
ท่านผอครับ
ครับเชิญครับ
ของผมคือตัว ปัญหาที่เปลี่ยนสุดท้ายเอาขึ้นเว็บสุดท้ายวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
อ่าเป็นไงครับ
ก็เมื่อเมื่อวานก็วุ่นวายผมไปหาถึงผอ ปฐมแต่พอดีไปดูเว็บเมื่อวานมันขึ้นตามเราแล้วครับ
อ่า ขึ้นขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเกือบทั้งชุดเนี่ยมันขึ้นหมดแล้วครับสมบูรณ์แล้วครับ
อ๋อ งั้นกลุ่มสาระต้องไปเช็คด้วยที่เราขอเปลี่ยนมันขึ้นหรือยัง
ท่านสุนทร
ครับ
แล้วทางนี้ก็ต้องเช็คด้วย
ถ้าถ้าเปลี่ยนต้องมาขึ้นระบบทางนี้เพราะว่า
มาขึ้นนี้ก่อนแล้วทางนู้นขึ้นตามครับ
ระบบทางนั้นมันไม่ ระบบทางนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเราต้องบอกทางนี้ด้วย
อ๋อบอกทางนี้แล้ว แล้วก็ผลประชุมจากสิบห้า ที่ราชภัฏเนี่ยเขาก็ไปแจ้งทางเขา แล้วเผอิญว่า
คือทางนี้ต้องฝ่ายติดตามของเราเนี่ยต้อง
ผมถามว่าแจ้งทางเรา ก็ลิงก์กันแล้วครับ
ต้องติดตาม
ขึ้นสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
วาระสุดท้ายวันนี้หรือวันวันเท่าไหร่วันที่ยี่สิบหกอะไรเงี้ยนะว่าต้องไปเอาตัวนั้นมา
กลัวปัญหาว่าผู้ทำระบบเนี่ยไม่ทราบว่าทางนั้นเปลี่ยน เนี่ยผู้ผู้จะมีว่า
ต้องต้องต้อง
รายชื่อของเราอยู่นี่
ต้องเช็คแล้ว
คือวันวันที่ไปประชุมเนี่ยทางนู้นเขาแจกเอกสารให้ว่ามติที่ประชุมจะทำอะไรก็มีเอกสารรายงานเขา
เออ
ครับส่วนใหญ่ก็รายงานเขาเรียบร้อย
อืม
แต่มีผมเนี่ยมีปัญหาว่ามารายงานตรงนี้ประสานเขาบอกว่ารายงานตรงนี้ก็ได้
แต่เราไม่รู้ไงไม่รู้ไงเราเราเป็น
แต่ทีนี้เขาเขาเชื่อมต่อหมดครับเขาเอาตามเราหมดครับ
คือ
ก็
คืออย่างนี้เขาไม่มาติดต่อเราหรอกท่านสุนทรต้องมาบอกธวัชชัยให้ลงระบบให้หน่อย
คือสาเหตุที่มันไม่เสร็จก็เพราะปัญหาเนี่ย <laughs> คือกรรมการ
ครับ กรรมการเปลี่ยนบ่อย
มันมันอัปเดต แล้วก็
คือเป็นงี้ถ้าเกิดว่าเราส่งตัวที่ปริ้นไปแล้วเนี่ยเป็นรายชื่อไปแล้วนะปรากฏว่ากำเลขาของแต่ละกลุ่มสาระเอา
มีปัญหาตลอด
ในนี้เป็นกอไก่ แต่เขาไปตกลงเขาเปลี่ยนเป็นขอไข่อะ แล้วเขาจะยึดตัวไหนเขาก็ต้องยึดคำสั่งที่ขึ้นเว็บของส่วนกลางนั่นนะ เขาจะไม่ยึดคำสั่งเราหรอกตัวเนี้ยไม่ยึดไอ้ที่เราปริ้นออกแน่นอน ถูกไหมครับ
ก็ ก็ต้องเรียนท่านผอครับ
อันนี้มันแค่การติดตามเฉย
เรียนเรียนท่านผอครับอันนี้ จริงๆถ้าถ้ามีปัญหาก็ตัวนี้จะเป็นคงไม่ใช่ตัวหลักเพราะว่าต้องยึดตามคำสั่งแน่นอนครับแต่ว่าถ้าถ้าตรงไหนมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
ก็
แก้ เหมือนนักเรียน
ก็ให้แก้เหมือนนักเรียนได้หรือ
แก้ได้
อ่า
เพิ่มเติมเข้าไปได้แต่
คือให้เข้าใจที่พูดนี่คืออยากให้เข้าใจกันไง
แก้ได้
แต่แต่สุดท้ายตัดสินว่าใครเป็นกรรมการก็ต้องยึดตามตามคำสั่ง
ว่าว่า คำสั่งของของกลาง
ครับ
โอเคไหมครับเดี๋ยวจะเอาเฮ้ยเอาตัวไหนกันแน่วะเนี่ย
ก็ตามเขาแหละแต่ว่าเราเราไม่ทราบ
โอเคนะ เออเราไม่ทราบไปอะไรพอตัวนี้ปิ้นไปเป็นกอไก่แต่แล้วเราเปลี่ยนเป็นขอไข่ก็ให้แก้เหมือนนักเรียนนั่นแหละ
อ่า ครับครับครับ
แก้แล้วก็มีสิทธิ์ลง
เจ้าของสาระต้องมาบอกทางนี้หน่อยเพราะว่าทางนี้
แต่หรือ อย่างน้อยก็ต้องแจ้งมาที่ที่ทาง
คนคนปิ้น
คนฝ่าย
คนลงระบบเราเนี่ย
ด้านเนี้ยของเราเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน ช่วยกัน มาเชิญครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีชื่อเป็นเป็นหลักๆไว้นะครับเปลี่ยนก็คงจะมีบางบางส่วนที่อาจจะมีปัญหาอย่างที่ ที่ที่ปรึกษากันเมื่อกี้นะครับส่วน
เขียนเพิ่มใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ถ้าผิดเพี้ยนจากนี้แล้วก็มีเพิ่มเติมตามคำสั่งขีดค่าแล้วก็เพิ่มเติม
ก็ขีดค่า ขีดค่าแล้ว
ถ้า
ลงในช่องว่าง
ก็เพิ่มต่อท้ายได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะแก้เอง
แก้เองครับ
ถ้า
แล้วเรา
แก้เอง
เออถ้าเป็นจริงเราจะแก้ไม่ยากหรอก
จะมาเช็ค
ไม่ใช่คือผมห่วงว่ามันถึงวันแล้วเนี่ยถึงวันแข่งแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในวันแข่งเนี่ย
ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วถ้าเขาขึ้นทางนั้นเราก็เอาตามนั้น
ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ก็ขอเปลี่ยนแล้ว ถ้าใครยังยังสาระใดยังไม่ชัวร์ ให้ไปติดตามไปไปเปิดเว็บดู ว่าเปลี่ยนหรือยัง ต้องต้องต้องตามนะครับอย่าหวังว่าเขาจะนั้น อย่าหวังน้ำบ่อหน้ามากนะ ต้องทำตัวคือจี้ ตาม จี้ตามตี้ตาม มันถึงจะจะมั่นใจเอาง่ายๆ
ครับเดี๋ยวยังไงวันนี้สุดท้ายผมก็จะไปเช็ค รอบสองดูอีกทีว่ากรรมการกับคำสั่งนี้ตรงกัน หรือไม่อย่างไรจะมีการแก้ไขรอบสุดท้ายก่อนที่จะปริ้นตัวนี้ออกมานะครับตัวรอตัวนี้มีปัญหามากนะครับ ต่อไป นะครับทศสี่นะครับทศสี่จะเป็น ใบรายงานตัวของครูผู้ฝึกสอนนะครับ ใบรายงานตัวของครูผู้ฝึกสอนตรงนี้จะมีส่วนสำคัญในส่วนออกเกียรติบัตร